วันนี้ได้เริ่มบวงสรวงแล้วค่ะ
ครับผมก็วันนี้ได้ฤกษ์บวงสรวงนะครับผม EvenSunSeries ฉันนี่แหละนายอาทิตย์ครับผมใช่ก็ตรงนี้ก็จะมีพี่ก๊อฟเอ้ยไม่ใช่
ซันซีรีส์ครับผม ใช่ครับ เดี๋ยว
<laughs> พี่ออส เมื่อกี้คือมองหน้าพี่ก๊อฟก่อนแล้วก็มาหาพี่ออสอ๋อเลยเนี่ยพี่ออสที่เป็นผู้กำกับของเรานั่นเองครับ
อ๋อ แพนมา ครับ
ใช่ครับผม
ผมใช่แล้วก็ข้างหลังนี้ก็คือเพื่อนๆนักแสดงของเรานะทุกคน่นะครับผมใช่ครับผม
ใช ครับ
กับเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะเนื้อหาเรื่องนี้
ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ comedy ใช่ไหมครับพี่ออส
เป็น romantic comedy ครับ
romantic comedy ครับผมใช่
อ่า romantic comedy นิดนึง
คือดูแล้วแบบก็เขาเรียกว่าไม่เครียดไม่เครียดดูสนุกเบาสมองครับผมใช่แล้ว
อ่า ใช่ครับผมก็เป็นตอนสั้นๆ6ตอนเนาะใช่ครับผมก็ดูคลายเครียดกันอย่าตบไมค์
ใช่ครับ โอเค
พี่ว่าค่ะกับเรื่องนี้อะค่ะความพิเศษมันเป็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้
ความพิเศษคืออาจจะไม่ค่อยได้เห็นแนวนี้ครับคือถ้าเป็นซีรีส์แบบเนี้ยก็จะเป็นแบบ romantic comedy อย่างที่น้องบอกไปแล้วนะครับก็จะมีความสนุกสนานเฮฮามากขึ้นเป็นพิเศษกว่าที่เราเคยเห็นแล้วก็เรื่องนี้เราเน้นการถ่ายที่ต่างจังหวัดที่เป็นทะเลนะครับเราเป็นเกาะเกาะหนึ่งที่เราจะถ่ายทอดความสวยงามของเกาะนั้นนะครับให้คนดูได้เห็นถึงว่าประเทศเราเนี่ยมันมีอะไรดีๆเยอะเลยนะฮะแล้วก็บรรยากาศของความรักน่ารักน่ารักความสนุกสนานบวกกับบรรยากาศที่สวยก็อยากให้ทุกคนได้เห็นครับ
การถ่ายทำเป็นยังไงบ้างคะ รวมตัวกัน
โอ้โห
พี่ออสตรงกลางดีกว่าฮะ
<laughs> ด้วยเหรอ
พี่ออสน่าจะโดนยิงคำถามเยอะสุด
การถ่ายทำก็ บ้านเรานะมันจะร้อนนะครับบ้านเรามันก็จะร้อนแล้วอากาศที่ต้องปกติที่ผมผิวดีกว่านี้อีกนะ
เออ
อ๋อจริง เจอครั้งแรกพี่ออสขาวจั๊วเลย
ขาวจั๊วเลยฮะ
ขาวจั๊วเลย
ไปเกาะออกมาก็เลย
อ่า
อย่างนี้ครับแล้วก็ฝนก็เป็น
อ่า
ฝนด้วย
อุปสรรคที่เราเจอกันเพราะว่ามันเป็นเกาะที่มีมรสุมอยู่เรื่อยๆนะครับก็ทำให้เจอทั้งแดดทั้งฝนฮะ
ครับ อ่าใช่ อ่าครับ
อืม
แต่ก็ทุกคนด้วยความตั้งใจทุกคนก็ผ่าฟันไปได้อย่างสนุกสนานแล้วก็ผลงานน่าจะออกมาดีนะอยากให้ทุกคนได้ดูกัน
เรื่องสถานที่ทะเลนี่หลายที่ไหมคะ
ทะเลที่ถ่ายเราถ่ายที่เกาะเกาะหนึ่งเกาะเดียวนะครับถ่ายที่เกาะเต่าพูดได้เนาะ
เกาะเดียว
อ่าพูดได้พูดได้
แต่ว่าเราทำเป็นหลายมุมทั่วเกาะเลยครับทั้งเกาะทั้งบนภูเขาบนยอดเขาที่สูงสูงรวม
ใช่คือ
ถึงชายหาดครับผม
อ่า
ใช้พื้นที่คุ้มนะ
นะ
อย่างทะเลตอนนี้ก็คือมีถอดเสื้อมาในเรื่องเพราะว่าทะเล
อ่าต้องรอลุ้นนะ
อ่า <laughs> เราดูดีกว่า
อย่าง character ของแต่ละคนมันแตกต่างก่อนหน้านี้ไงบ้างในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ character
ในเรื่องไหนนะฮะ
เรื่องเนี้ยค่ะ
อ๋อในเรื่องนี้ character บุญจะเป็นแบบ บอกไงดีอ่ะน่าจะบอกได้ละมั้งเป็นเจ้าของเกาะเนาะเป็นนายอาทิตย์อะไรอย่างงี้ใช่เป็นในหัวเขาก็จะมี character แบบขรึมๆนิดนึงแต่เวลาอยู่กับเพื่อนก็เป็นวัยรุ่นทั่วไปเนี่ยครับผมใช่ก็จะมีแบบมีเล่ห์เหลี่ยมสูงนิดนึงนายอาทิตย์
ครับ
ใช่ผมก็แตกต่างจาก character ที่เคยรับมาเยอะอยู่
อืม
ครับผม
เอาซันว่าไง
ใช่ ของผมเป็น character คือตัวละครซันนะเป็นตัวละครที่ขี้โวยวายคือจะทำอะไรคือจะเป็นคนที่แบบ แข็งนอกนุ่มในเป็นคนที่ห้าวกับห้าวห้าวอ่ะภายนอกดูห้าวแต่ว่าข้างในคือแบบเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะอ่อนแอแบบทำอะไรไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเป็น
อืม
character ขี้โวยวายไว้ก่อน
แต่ที่จริงมีอีกหลายคนที่เป็น character contrast กับตัวจริงมากนะเช่นของมอนใช่ไหมของมอน
ใช่ ของพี่มอน
ใช่ครับ
ของพี่มอนเป็นไงพี่
โหในเรื่องเกรี้ยวกราดมาก แต่จริงๆผมเป็นคนน่ารักนะ
<laughs> น่ารักจะ
แล้วฝากตัวด้วยนะครับ
อ่า
ชื่อมัน เกรี้ยวกราดกับคู่ของผมครับนี่ครับนี่
นี่จะเจอมอนได้ที่ตาม shelf อะไรนะ
ตามเชลเฮ้
<laughs> ชุดชั้นในใช่ไหม
ยคนละงาน
เดี๋ยว
อ๋อโอเคโอเค
อ่ะเต้อะเต้อะเต้อะ อันนี้ยิ่งต่างเลยอันนี้ยิ่งต่างเลยคือ ในเรื่องเป็นไงบ้าง
อ่า
เป็นตัวจริงอ่ะ
<laughs>
ผมคืน อยู่ตรงนี้
อ่า
อ่ะคนอื่นบ้างไหมเอาให้ครบทุกคนดีกว่าจะได้
เอาเลย นี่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 พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟเลยถ้าคุณหน้าคุณตาพี่ก๊อฟแบบทำรายการเนาะเป็นพิธีกรกับพี่ก้อง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับผมชื่อรายการอะไรฮะ
เกิดอะ รายการพาผู้ไปรัวลิ้นค่ะ
อ่าน่าจะคุ้นๆกันอยู่ใช่
อ่า แต่บางกอกกระซิบนะคะ
ใช่ครับผมก็พี่ก๊อฟก็ไปเล่นด้วยกันที่เกาะเต่าเหมือนกัน
ใช่เข้าฉากด้วยกัน
ใช่ครับผม
เป็นสาวใต้ค่ะ
สนุกมาก
สนุกมาก
<laughs> อ่ะ
มาต้องท็อปบ้างครับเป็นไงครับท็อปเป็นไง
มาท็อปลุย
ผมก็จะเป็นแบบเหมือนมาขัดดอกให้หลงลีซึ่งเป็น
อืม
เหมือนพ่อติดหนี้เราก็แบบ
spoil ปะเนี่ยโอ้ย
ก็บอกแค่นี้พออะไรเงี้ย
spoil หมดปะเนี่ยท็อป
ครับ
ไม่ต้องดูแล้วฮะฟัง spoil ที่สัมภาษณ์ดีกว่าหมดละ
จบ
อ่า
จบแล้ว
ไหลไปเรื่อยเลย
แล้วก็
เอิร์ธ
เอิร์ธอ๋อช่วยก่อนช่วยก่อน
ครับก็นิโม่นะครับผมเป็นน้องชายพี่บุญนะครับผมพี่อาทิตย์ครับผมเป็นน้องชายที่แบบรักพี่เชื่อฟังพี่แล้วก็ดูใสๆแต่จริงๆอาจจะไม่ใสก็ได้
ครับ อ่าใช่ อืมไม่ใส <laughs> อ่ะเอิร์ธ
เอิร์ธครับ
จบแล้ว ยังเหลือคน
เอา
ได้
ก็ character ในเรื่องก็ไม่ค่อยต่างกับตัวจริงสักเท่าไหร่เพียงต่างแค่ว่า ต้องไปเกิดที่ภาคใต้ต้องเล่นเป็นคนใต้ที่พูดใต้ไม่เป็น
อ๋อ แต่ที่จริงเป็นคนอะไร
เป็นคนสุพรรณครับ
อ๋อสุพรรณ
เราจะได้ดูคนสุพรรณพูดใต้
ครับมันก็จะเป็นแบบเนอ
เนอใต้เนอ
ใต้เนอหน่อยนิดนึง
สำเนียงจะแปลกๆเนอะ
ถ้าฟังไม่ออกก็อ่านซับหน่อยนะครับ
ครับผม
ครับประมาณนี้
เหมือนจะได้ดูกันแล้วให้ฝากแฟนๆดีกว่าว่าดูกันได้ทางไหนบ้างยังไงบ้าง
ก็ โอเคครับผม EvenSun นะครับผม EvenSunSeries ก็ฉันนี่แหละนายอาทิตย์สามารถดูได้ที่แอปพลิเคชัน iQIYI ที่เดียวเท่านั้นครับผมก็ on เวลา2 ทุ่มครับผมเริ่มวันที่ 29 มิถุนายนนี้ครับ
ใช่ครับผมก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผมรับรองคลายเครียดแน่นอนที่สำคัญเอ้ยเรา
เครียดกว่าเดิม
จริงหรือเครียดกว่าเดิมมั้ยเนี่ย
เครียดกว่าเดิมไหมพี่
เรายังเหลือนักแสดงคนที่ยังไม่มาที่จริงอีกหลายคนเลยมีหมอโก๊กมีหลงลีใช่ครับมีอีกหลายใช่พี่พักอีกหลายท่านที่ยังไม่ได้มานะครับน่าติดธุระใช่ครับผมก็ฝากติดตามพวกเราทุกคนด้วยนะครับผม
ฝากไปด้วยนะครับซีรีส์เรื่องแรกของผมที่แบบซีรีส์แบบซีรีส์วายแบบนี้นะครับ
อ่า